ชมขบวนรถพิเศษ 995 กรุงเทพ ปลายทางสถานีวังเย็นนะครับ เป็นขบวนรถ พิเศษ พินิจงานของผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เห็นว่าจะไปตรวจความเรียบร้อยของเส้นทางสายกาญจนบุรีนะครับ วันนี้เห็นได้ข้อมูลมาคร่าวๆนะครับจะพ่วงรถพิเศษอยู่หลายคันเลยรวมทั้ง รถบจทป30นะครับ30ที่ ซึ่งรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นรถที่ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกรองรับคนพิการได้นะครับ เลยถูกเรียกเป็นชื่อเล่นนะครับว่าบจทปคนพิการ แต่จริงก็เป็นรถรุ่นที่ผู้โดยสารปกติสามารถใช้บริการได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับให้ผู้พิการเช่นรถเข็น ประตูห้องน้ำกว้างนะครับห้องน้ำกว้าง แล้วก็จะมีลิฟต์ยก ผู้โดยสารขึ้นลงได้ด้วยนะครับ สำหรับขึ้นไปพร้อมทั้งรถเข็นเลย เดี๋ยวเข้าสายกาญจนบุรีนะครับล่าช้าไปอยู่ประมาณ ชั่วโมงเศษๆนะครับ